สบายดีจ้าพ่อพี่น้อง วันนี้สาวนอมก็มาที่นำสาวนุก สาวนุกก็ไปซื้อแป้งนัว สาวนอมแกงหน่อไม้เด้อจ้า เบิ่งไปนำสาวนอมเลยเด้อจ้า แกงหน่อไม้เฮือนสาวนุกเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง <laughs> อันขากล้องก็ลืมเอามา ถามสาวนุกก่อนเพิ่นมีบ่ขากล้อง เพิ่นไปซื้ออันผงชูรสอยู่ สาวนอมเป็นผู้แกง แกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง แซ่บๆ จ้า สาวนอมก็ใส่ครบเบิดคู่อันแล้ว <laughs> เพราะว่ามันบ่มีขากล้อง สาวนอมก็เลยบ่มีผู้จับให้ สาวนุกมา สาวนุกจับให้ อันนี้ก็คือมะฮุ่งที่สาวนอมผัก ตำมะฮุ่งพี่น้อง ห้ำข้าวปุ้น อันนี้ก็คือผักที่สาวนอมล้างไว้แล้ว มีผักชี ผักบุ้ง ผักขาวทอง แล้วก็สลัด หลายแนว ห้ามกินกับข้าวนกสองคน ผักมาเต็มสวนเลยจ้า เบิ่งไปตอนกินเพิ่นเด้อจ้า เพราะว่าตอนเฮ็ดนี่ก็สิยากแหน่หน่อยนึง ก็สิบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคักเบิ่งแน่ปานใด
สาวนอมกับมะนาวลงเลย
มะนาวลงเด้อพี่น้อง ก็สิเอาตอนกินเพิ่นละ ให้ถ่ายคร่าวๆ ให้เบิ่งซื่อๆ ใส่ปลาร้าแซ่บก่อน
ปลาร้าขวด
ได้แล้วบัดนี้
หุงลงจ้าพี่น้อง
แข่งกับเวลา พอน้องบีมท่าอยู่นะ
เออ
แล้วก็เพิ่นจับนี่
คนก็ข้าวปุ้นหน่อยหนึ่ง สิเหลือเฮาก็กลับมา
เออ เอาเลย ตำเผ็ดขนาดได้สนุกเลย ให้มันซื่นเลย โอ้ยโอ้ย ฟ้าว
ชิมแล้วมันนี่ได้แล้วบ่จ๊ะ
ยังเผ็ดโคตรเลยเนี่ย กำหนึ่ง
โอ้ เผ็ดจะได้เผ็ดอันนี้
นะ
เออ
เผ็ดกินมาได้แท้
เทลงจ้ะพี่น้อง
กองปีนพี่น้องกินนี่
ฝีมือสาวนอมพาแซ่บ แซ่บสมชื่ออยู่บ่เนาะ
เออ เออ แซ่บไปแล้ว
พี่น้องตำ
ข้าวปุ้นตักใส่ อันนี้ก็แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ ผัก ตำมะฮุ่ง ปลาสุดยอดเลยเนาะสนุกเนาะ
ลงมือ
สบายดีคือพี่น้อง สูดข้าว สูดข้าว กินข้าวไว้ได้พี่น้องเอ้ย ข้าวสนุกก็แห้งๆ ว่าสิหุงข้าวเจ้า แซ่บให้แกงหน่อไม้อะ ข้าวเทื่อ มาเด้อทุกคน สาวอ้วนน้อยมาเด้อ กับบ่าวเต้เพิ่นมักอันนั้นใช่ไหม มาคอมเมนต์ใช่ไหม เห็นว่าสีแบบนี้นี่สนุกน้ำตาล น้ำตาลจนไหนเด้อนี่
เจ้าสาวนุกเจ้าสาวนอมละฮ้องไห้ ไห้ใส่กันแล้วมันพี่น้องเอ้ย เผ็ดบ่แม่นหยัง
มะนาวเลยเนาะ คนละกินเผ็ดเนาะ ผักบงเหรอนุก เอาซะแงะก็แซ่บแต่สนุกเลยหาม จะบ่มักบ่ ไปกินเผ็ดโดนละ
เฮ็ดหลายกับกระเพาะ มือหยวมเลยเด้อพี่น้องเด้อ
กินข้าว 12 โมงแล้วคือสนุกแกงมา
บ่ายโมงละ บ่ายโมง 2 โมงยังจะมา
หาหน่อไม้เนาะ
น้ำบ่พอแกง สะน้องมาใบใส่พ่อผู้ไปเนาะ ใบไผ่
ใส่หล่อจ้ะ ฮะ เข้ากับจนกระแดง
แล้วบ่ลูก
เนี่ย อ๋อ
แล้วยังให้หมากินเด้อลูกเด้อ
แต่พอเพิ่นจะไปนำแม่เพิ่นเนาะ เพิ่นได้อันนี้พวก
แต่เลือด 10,000 10 ปลาย 20 ก็เลยขึ้นน้ำแต่ละรอบค่ะ ก็จนบุพาขึ้นมา
เสียภาษีเหรอ
โอ้โอ้ ลูก โอ้ เข้าไปเฮ็ดหยังนะ ออกมา เข้า บ่เข้าไปมา ลูกขี้เปไป
ผักมาเป็นสวนเลยพี่น้องเอ้ย เอา กินให้เป็นตาแซ่บ
พร้อมสลัด นวลใส่น้อย
มันเป็นทุกอย่าง
เผ็ดเอ้ย
มาฟังเสียงนกแก้วฮ้อง นกแก้วเว้า เว้าเป็นก็เว้าเป็นแต่แท้ น้องบีมยังออกสองสามคำนึง
สวัสดีป้าลุงไว้ สวัสดีป้าลุง เนี่ย กินของจาน ดูมือหมดแล้ว แบตมาแล้วเด้อถ้าแบตกันเด้อ แก้ไปพุ่น
ผักบุ้งเอาลูก ผักหลายโซนผัก เพิ่นมาเอิ้นเฮาสิแต่สองคนเฮาเนาะ นี่ห่อนี่พี่น้อง ห่อพี่น้องเบิ่งก่อน เนาะ
กินมาหมดเลยเนี่ย อีดำมันจะกินของเพิ่น
เอาขนาดเนาะ กินมันแล้วก็ลูก
แล้วกินแมลงลูกแล้วกินแมลงไว้
อันนี้ก็18,000ไปแล้วค่ะ
ฮัลโหลนะ
อืม
กินนี่อย่างนี้ นะ
มาชวนสนุกไปเชโน เราหาเวลาว่างก่อนเถอะ
เบิ่งแล้วแม่เบิ่งรหัสก่อนแม่
อืม
เบิ่งมีผู้เอาผู้เป้ว กิน กินฮอดพันเนาะ
อืม
พันครับนะ
พันไม่อย่างเนาะ ไม่โคตร เราไม่เคยกินปะ มีซื้อเครื่องมา ไปละทุกคน
นับเลยแล้วมัน
อืม
ครับพี่น้อง
อืม พากลับไปเก็บเอารถน้ำส่วนนี่ของเผยกระยา <laughs> มีแต่พี่น้องอย่างทางงานแถวนี้ ทำนี่พี่น้องนี่
เดี๋ยวเรามามือเรานอน
แล้วเกิดภาษาแง่กันเนาะ ยามมันยามนี่ ยามแลง ว่าเราก็แกงหน่อไม้หนูเนาะ ไอ้แว่นจะไปจีบอยู่ไส
มันเป็นนี่จี้
หาบเลย ยอม ยอม
มาเป็นคนปากครับ เอานะ
ไปดอน
ไปเอื้อไทยมันนะ ผักหลายส่วนผัก อันนู้นจะนึ่งข้าวจะตุ้มไว้ จะเรียกข้าวจะแห้ง
ไปดูมา
ตุ้มไว้ของลูกเลย
กินหนู
บ่แล้วดอก บ่แล้วดอกละสิเอาแล้วนะ
ผมว่าหิวนะ
อยู่บนพาไปอยู่คนเรื่องอันนี้เหรอ
ทุกอย่างนะ
เอาแล้วแม่เขาเอา เอาไปมาแล้ว
เอาเลย มา
กินเนื้อกิน
มันถึกแต่กินนมนี่เป๊เนาะ มันตุ้ย
แม่
ช็อกโกแลต
เอาแบบ
นัวกระถิน พอดีว่ะ เผ็ด
เผ็ดขี้หมู
คำสุดท้าย อ่ะ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
แซ่บหลาย
แซ่บปะนะ
แซ่บเลยแรงอ่ะที่หม้อ
ลาพี่ลาน้องไปกันเด้อจ้า บัดนี้กะฝากติดตามช่องสาวนอมพาแซ่บไปเด้อ กับบ่าวแพงคนขยันเด้อพี่น้อง กะโดนๆ จะสิเอาคลิปลงเทื่อหนึ่งดอก สองช่องนี้ <laughs> ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า บ๊ายบาย สบายดี